สวัสดีครับ ปอเชษฐ์สบายใจฟาร์มครับ ขึ้นหัวข้อว่า กางเต็นท์นอนนาเลี้ยงวัวเนาะครับเนาะ ก็คือเนื่องจากว่าเถียงอ่านาน้อยของปอเชษฐ์นี่ บ่ได้แอ้มฝาเนาะครับเนาะเพราะว่าผมเป็นคนที่มักอิหยังโล่งๆโปร่งๆเนาะครับ ผมก็เลยบ่แอ้ม ยามสินอนผมก็ เอาเต็นท์มากางแหละครับ นอนอยู่ในเต็นท์นั่นล่ะ ปลอดโปร่งโล่งสบายดีครับ สภาพเถียงนาน้อยก็อย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับอายุอาญะแหน่จักหน่อยตามประสา คนหนุ่มเนาะครับเนาะ หนุ่มวัย ถึกจักหน่อยแหละครับนี่ นี่แหละครับสิ่งของก็อายุอาญะจักหน่อย ผมสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งภารกิจของผมในแต่ละมื้อแต่ละเช้าเนาะครับว่าเฮ็ดอิหยังแหน่ อันนี้เป็นรถของหลานชายครับเพิ่นเอ่อเพิ่งมาจากต่างจังหวัดเนาะครับเนาะเพิ่นมาฮอดเมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาขอใช้สถานที่มาขอนอนเนาะครับ เพิ่นอยากนอนตื่นสวยๆต้องการความเงียบสงบว่าซั่นเพิ่นว่านี่แหละครับ ภายใน บริเวณเถียงนาน้อยของพ่อเชษฐ์ก็สภาพก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ แต่ละมื้อแต่ละเช้าพ่อเชษฐ์ก็มีภารกิจที่ต้องทำเนาะครับเนาะก่อนไปเฮ็ดงานก็ได้ พู้นข้างบนเทิงๆพู้นครับสิมีแผงโซลาร์เซลล์ไว้แต่ใช้ ฟืนใช้ไฟอยู่อ้าวไปเบิ่งภารกิจนำกันครับภารกิจแรก ที่ พ่อเชษฐ์สิเฮ็ด คืออิหยังอ่ะมาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อพี่น้อง อ่ะนี่แหละครับ หดหญ้าหวานครับหญ้าหวาน ผมทดลองเอามาปลูกนะครับเนาะ เป็นพื้นที่ที่บ่หลายปานใดครับ ก็มาปลูกลองเบิ่งก็งามอยู่ครับนี่แหละ ช่วงนี้เป็นเดือน มีนาเนาะครับปลายเดือนมีนาแล้วแดดก็จะแห้งจักหน่อยครับ ก็เลยต้องได้ หดเพิ่นไว้จักหน่อยครับย้านเพิ่นเหี่ยวเนาะครับเนาะ หญ้า กำลังงามครับ หญ้าหวานกำลังเป็นตาสะอ่อนก็เลย หดจักหน่อย นี่แหละครับ สภาพ แปลงที่ผมทดลองปลูกก็ได้ ก็ถือว่า งามเติบอยู่ครับแต่ว่าหันบ่หลายปานใด นะครับเนาะ อีกหนึ่งภารกิจครับ อีกหนึ่งภารกิจก็คือเลี้ยงไก่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ก็บ่ทันหลายดอก กำลังเอ่อเริ่มต้นครับ หมู่ฝูงก็ดีดีพี่น้อง ได้ข่าวว่าอยากเลี้ยงไก่ว่าซั่นว่า เขาเจ้าก็พากันเอามาให้ตัวละตัวสองตัว นะครับ ก็กำลังเริ่มต้นนะครับเนาะพี่น้องไก่บ่ทันหลาย ถัดมาทางนี้ก็เป็นเป็ดพี่น้อง คอกครับเฮ็ดใหม่ๆอยู่สังกะสีเก่ามาตีครับนี่ เป็ดนี่เลี้ยงไว้แต่ หลายเดือนแน่ละครับนี่ย้ายคอกเพิ่นมาไว้คอกใหม่ทางนี้ ก็เป็นอีก อาชีพเสริมอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้ ยังบ่ทันหลายปานใด เวลาผ่านไปสี่เดือนก็รู้สึกว่า แป๊บเดียวครับพี่น้อง กับภารกิจ ที่เริ่มต้นใหม่ ของเอ่อ ปอเชดนะครับ รู้สึกว่ามีความสุขอยู่ครับ กับการได้เฝ้ามองเอ่อ พัฒนาการของเขา มองเห็นความ เติบใหญ่ของเขา ขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ รู้สึกผูกพันกับเขา เติบหนึ่งอยู่ ตั้งชื่อตั้งหยังให้เขาพุ่นละครับ ตัวขาวๆนั่นเอ่อแม่บุญมี ลูกเพิ่นตัวน้อยๆยืนอยู่ข้างกันนั่น บุญหลาย ตัวแดงสองตัวนี่ บุญยืนครับตัวนี้ใกล้ๆนี่บุญยืนอัน มีเขาน่ะบุญอุ้มครับนะ เจ้าบุญดันบุญอุ้ม ครับรู้สึกผูกพันกับเขาหลายเติบอยู่ ก็ ตอน สิขายนี่ผมยังคิดง้ออยู่ครับว่าถ้าขายไปนี่ผมสิบ่น้ำตา ย่อย บ่เนาะ เออแต่คิดขึ้นมามันก็ อึกๆแล้วครับนี่ ครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ผูกพันแบบบ่รู้ตัวครับ เห็นเขาคู่มือก็ได้ ครับพี่น้องหลังจาก ผมเลี้ยงวัวมาได้สี่เดือน อันนี้บ่แม่นวัวนะครับ แผนกแย่งซีนครับอันนี้ เป็นความสุขล้วนๆเลยครับสี่เดือนที่ผ่านมานี่ เออหญ้าไปเกี่ยวมาครับเฮ็ดนาปังพอดีมีหญ้าหลายครับก็เลยเกี่ยวหญ้ามาฝากเพิ่น ปกติก็ คือปล่อยลงทุ่งแหละครับล้อมลวดไฟฟ้าแล้วก็ปล่อยลงทุ่ง ได้หญ้าก็สิเอามาฝากเพิ่นล่ะครับ คิดฮอด เห็นหญ้างามๆก็ได้ อ่ะกินหลายๆใหญ่ไว้บักละฮู้ๆเด้อ อ่าสำหรับ คลิปนี้เช้านี้ก็ คือสิจบเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อครับเด้อพี่น้องคนเลี้ยงวัวมือใหม่ ครับผมสวัสดีครับ